이 년 전 바로 오늘 그녀와 전 이 자리에 타임캡슐을 묻었습니다. 오늘은 우리가 이 년 만에 다시 만나는 날이지만 그녀는 아직 나타나지 않습니다. 전 기다립니다.
แล้วคุณภาคภูมิล่ะครับเอ่อสำหรับเพื่อนที่ไม่มาก็เอ่อเดี๋ยวน้องนัทจะเก็บรูปไปฝากนะครับ
น้องนัทเหรอครับโอเคครับ
ส่วนเพื่อนที่มาได้ก็ thank you มาก ๆ เลย
โอเคครับ
น้องนัทฝากรูปไปอ่าเอารูปไปเดี๋ยวคงไปแชร์ใน Facebook นะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับอายุยมีอะไรฝากถึงเจ้าบ่าวไหมครับ
บ้า
หายแสน
ขอบคุณมากนะคะสำหรับตุ๊กตาหมีค่ะ
อ๋อครับ
ก็ดีใจมาก เมื่อวานยังบ่นอยู่เลยว่าอยากได้ตุ๊กตาหมีวันนี้ก็ได้มาจริงๆ ขอบคุณนะคะ
ครับอ่าสุมิตรครับ
ก็เดี๋ยวคิดว่าจะปรึกษากับวัดว่าจะเลิกคบเพื่อนสักคนหนึ่งครับ
ใครครับ
ใครครับ
มึงอ่ะ
อ่ะขออีกทีครับใครนะครับ
มึงอ่ะ
มึงอ่ะ
มึง
เออ
อะอะไรนะครับ
มึงอ่ะ
เฮ้ยขออีกทีนะยุ้ย
คุณอ่ะ
อ๋อโอเค
โอ้ยคุณนายมาก
ยุ้ยบอกว่า
อาวัดครับมีอะไรฝากถึงเจ้าบ่าวครับมึงอย่าเดินมาครับกูเครียดโฟกัสครับ
น่าจะมีพวกปลาเผามั้งนะปลาหมึกปิ้งอะไรอย่างเงี้ยหมึกไข่
ทำไมอ่ะ
เพื่อนผมกินไม่อิ่ม
อ๋อ
ก็ก็โอเคก็พอได้อยู่นะก็พอได้อยู่ก็อิ่มประมาณนึง
ไอ้สัส อ่าเพื่อนชงครับ
กูไม่รู้ กูหลงมา
ไอ้เหี้ยอ่าเพื่อนยุ้ยครับ
คู่นั้นครับคู่นั้นครับ
เพื่อนยุ้ยครับมีอะไรฝากถึงเพื่อนปอมบ้างครับอย่าใกล้อย่าใกล้ครับ
ไวๆมีหลานไวๆนะ
ขอไมค์คีครับ
พาคุณนุ้นมาด้วยครับพาวาทีมาด้วย
ก็อย่าลืมมางานมั่นว่าที่ว่าที่คู่มั่นนะคะ
คนไหนครับเดินมาหน่อยครับเดินมาจากในความมืดหน่อยครับ
จัดที่ เจ เจ มอนะครับ
ครับผม
ไม่ใช่ค่ะ
ปิด เค เอฟ ซี ครับ
ปิดปิด เค เอฟ ซี เจ เจ มอเลี้ยงครับ
เยอะกว่านี้เขาเรียกว่าดูหุ่นเพื่อนเราด้วย
ชั้นชั้นอะไรครับชั้นอยู่ชั้นอะไรครับ
ชั้นหนึ่งชั้นกลางเลยชั้นกลางเลย
ร้านอะไรครับ
ชั้นหนึ่ง
ถ้าสนใจไปกันได้ราคาพิเศษ
โอ้โหแพงกว่าเดิมเยอะ
แพงกว่าเดิมเยอะอ๋อครับ
แพงเป็นพิเศษครับ
รู้จักกันรู้จักกินค่ะ
อ่าแล้วแอร์ล่ะครับมีอะไรฝากถึงเพื่อนปอมครับ
รออุ้มหลานอยู่นะ
รออุ้มหลานเหรอครับ
มากๆจ้า
อ๋อครับ
อ่ะเพื่อนนัดมั่ง
ขอเถอะ
สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีในคณะวิศวกรรมศาสตร์จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ปัจจุบันนะครับประกอบธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับ การนำเข้าเชื้อเพลิงชีวมวลและจำหน่าย วัตถุดิบจากชีวมวลนะครับจาก ต่างประเทศมานะครับ
ค่ะในส่วนของเจ้าสาวของเรานะคะพี่สาวคนโตจากพี่น้องทั้งหมดสองคนค่ะจบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะในคณะวิศวกรรมศาสตร์จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า กระบังอุตสาหการปัจจุบันนะคะ ทำงานเป็นวิศวกรนะคะอยู่ประจำที่บริษัทสยามมิชลินจำกัดค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักหนึ่งครั้งค่ะเดี๋ยวก้าวขึ้นไปเวทีกันไม่ไหวค่ะ โอ้โหสวัสดีค่ะ อ่าเดี๋ยวเอาไมค์ให้นะคะจะได้สัมภาษณ์กันชัดๆนิดนึง สวัสดีค่ะ คนไหนคุณปอมคนไหนคุณออมคะ
ฮัลโหลฮัลโหล
โทษนะครับ
เพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ ฮัลโหลฮัลโหล
พออยู่ร่วมกันแล้ว
รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ
ใช้ไมค์นี้ดีกว่าค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะคนไหนคุณออมคนไหนคุณปอมคะ ค่ะออมนะคะ
เราจะลอยข้ามฟ้า
ปอมครับผม
ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความ
เดี๋ยวปิดไมค์นี้ให้นะคะ อ่าโอเค
เพลงนี้เพื่อ
สัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมแต่งงานครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะ
สัญญาจะดูแลเธอ
ตื่นเต้นประมาณหน่อยๆครับผมในฐานะเจ้าบ่าวนะครับ ก็ว่าเดี๋ยวคราวหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ ล้อเล่นครับ หมายถึงว่าเจ้าบ่าวคนเดิมเจ้าสาวก็คนเดิมครับผม
จะแต่งอีกหลายรอบ
ใช่ครับผมก็ครบรอบหนึ่งปีสองปีสามปีครับ
บ่อยขนาดนั้นเชียว
ขนาดนั้นครับผม ชอบทีทีครับผม
โอเค
จะ
ถามได้เลย
เพียงเธอ รักเพียง
กะว่าจะมีมีน้องกันกี่คนนะครับ
กอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย
ผมเอาเป็นว่าให้เจ้าสาวตอบดีกว่า
โยนเฉยเลย
Pom&Aom กี่คนดีครับ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันค่ะพี่เดี๋ยวดูกัน
โอเคก็พี่ๆจะดู รอคอยนะครับหลานๆนะครับอยากเลี้ยงหลานเพราะตอนนี้ก็เยอะมากครับก็เพื่อนๆมีน้องกันแล้วก็รู้สึกว่าครอบครัวจะสมบูรณ์ได้ก็ต้อง มีลูกนะครับ
ตกใจที่บอกเยอะนึกว่าอายุเยอะ
ไม่ใช่
สัญญาจะ
โอ้โหไม่ได้ค่ะยืนอยู่เฉยๆไม่ได้ค่ะดิฉันอยากสัมภาษณ์เหมือนกันค่ะเมื่อกี้ตอนบอกว่าแต่งงานครั้งแรกเป็นยังไงบ้างบอกจะแต่งบ่อยๆเจ้าสาวสะกิดข้างหลังโดนเกี่ยวนิดด้วยเหมือนกันค่ะ สองท่านนี้เจอกันที่ไหนยังไงคะไปปิ๊งกันตอนไหนอะไรยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยไม่ไม่อยากฟังเจ้าบ่าวอยากฟังเจ้าสาวค่ะ
จริงๆก็เขา อ่าไม่เป็นมาก่อน ค่ะก็ได้คุยกันเรื่อยๆก็ประทับใจนะคะแล้วก็พอได้เจอกันเขาก็ตอนแรกที่เจอนี่เขาขี้อายมาก ประทับใจในความขี้อายจริงเหรอ
ขี้อายจริงหรือเปล่าเท่าที่รู้จักมาปอมไม่ค่อยขี้อายเท่าไหร่
แล้วก็ลองคลำหาเจ้าบ่าวตัวจริงของตัวเองดูค่ะเจอคืนนี้ก็แต่งงานกันต่อได้เลยนะคะ
อากาศเช้าเช้าสวยงามกว่าใคร เมื่อเธอและฉัน จับจูงกันไป เดินด้วยกันนะ เราผ่านเรื่องราวอะไรอะไรมากมาย
ครับเกมมันระทึกใจมากนะครับผม
มาแล้วค่ะมาแล้วเดี๋ยวดิฉันไปตั้งหลักมาก่อนค่ะ
เดี๋ยวขอเจ้าสาวหันหลังนิดนึงนะครับทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นไม่ไม่รู้ไม่ชี้อะไรทั้งสิ้นนะฮะ
เดี๋ยวหาหนุ่มๆกันค่ะ
ตอนที่เธอท้อ ตอนที่เธอลาหัวใจแทบหมดแรงคำพูดของฉัน บอกเธอวันนั้นให้เธอ โปรดเข้มแข็ง
เดี๋ยวเบิกตัวเจ้าบ่าวลงมาข้างล่างเวทีด้วยนะครับ
โต๊ะฝั่งนี้เพื่อนสนิทใช่ไหมคะโต๊ะโต๊ะฝั่งนี้เพื่อนสนิทใช่ไหมคะ
ไปกับทะเลและฟ้าสีคราม
ขอบคุณมากค่ะที่ช่วยดิฉันทำมาหากิน
แบ่งค่าตัวให้ครับ
จุดเริ่มต้นความรัก นั้นล้วนมาจากใจ
ขออีกสักหนึ่งท่านได้ไหมคะ เอามาเลยค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะมาเลย
เธอเติมเต็มให้ฉันรับรู้ได้ด้วยหัวใจ
ขอบคุณมากค่ะ โอ้โห นึกว่าคืนนี้ดิฉันจะไม่มีใครเล่นกับดิฉันซะแล้ว
ถ้าเจ้าสาวจับผิดไปก็เอาเจ้าบ่าวเอาเอาเจ้าบ่าวคนใหม่กลับบ้านไปได้เลยนะครับ
อย่าโกรธกันนะ เราจะเห็นผู้ชายแก้ผ้ากันคืนนี้แล้วค่ะมา พร้อมแล้วเชิญขึ้นบนเวทีเลยค่ะ เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
โอเคครับ อ่า เดี๋ยวฮะ
สงสารเจ้าสาวจริงๆ
คำพูดของฉัน
อาเชิญเลยค่ะ ขึ้นเวทีได้เลยค่ะ เวทีไม่พักแน่นอนค่ะ เมื่อกี้คุณแม็กขยบแล้วนะคะ
ใช่ครับ
อาเชิญเลยค่ะ
ขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ
เดินขึ้นไปเลยค่ะ เอาเลยค่ะทั้งหมดเลย
ลองเอาเท้าจุ่ม
โอเค อยากได้อยากอยาก
เอาละค่ะ
อยากได้ อ่า เดี๋ยวน้ำน้ำอบน้ำอบมาปิดตาเจ้าบ่าวไหมเฮ้ย
เจ้าสาวนี่ต้องต้อง ต้องรักษากติกานิดนึงนะ ต้องหลับตาเท่านั้นนะคะ
ตา
ไม่ได้นะคะ อย่าอย่าหลอกใจตัวเองค่ะ ถ้าวันนี้อยากจะเปลี่ยนเจ้าบ่าวก็ต้องรีบตัดสินใจกันคืนนี้แล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิกตัวน้ำอบมาปิดตาเจ้าสาวด้วยแล้วกัน
ไม่ค่ะ เราจะให้เจ้าสาวหลับตาค่ะ หลับตาแล้วก็ลองคลำดูค่ะ ถ้าเจอเจ้าบ่าวปุ๊บ
หลับตาให้สนิทนะฮะ
อ่า
ไม่ต้องกลัวได้ได้ติดตัวกลับบ้านนะครับถือว่าเป็นกำไรชีวิต
อันนี้คุณแม็กซ์หรือเปล่าคะ อ่ะเจ้าสาวพร้อมแล้วหันหน้ามาเลยค่ะ
อ่า
หลับตาด้วยนะคะ หลับตาด้วยนะคะ
อ่าหลับตา
อ่าเริ่มเริ่มคลำไปทีละคนได้เลยค่ะ
เริ่มคนแรกเริ่มคนแรก
เริ่มคลำไปทีละคนได้เลยค่ะรบกวนคลำเหนือเข็มขัดขึ้นมาหน่อยนะคะ
คนนี้ใช่ไหมฮะ สัมผัสได้ไหมฮะ สัมผัสได้ไหมครับ คุณคุณไม่เอ่ย อนุญาตให้จับตั้งแต่เหนือเข็มขัดขึ้นไปนะฮะใช่
เจ้าสาวเจ้าสาวทำเสียงน้อยๆเหนือเข็มขัดเหรอ
คนนี้กลิ่นใช่หรือเปล่าเอ่ย
ไปเลยครับได้ร้อง
คนนี้ไม่ใช่อ่าลงเวทีไป อ่ะคนต่อมาคนต่อมา อ๋อได้ได้เดี๋ยวสลับฝั่งนิดนึงครับ
เจ้าสาวอย่าลืมตานะคะหลับตาก่อนหลับตาก่อนเดี๋ยวดิฉันให้
เดินข้างหน้า
คุณแม่พาเดิน
เดินหน้าตรงนะครับ ซ้าย ขวา
อ่าเดินมาโอเคพอแล้วค่ะพอแล้ว
กำลังหันนะ
อ่าแล้วค่ะเมื่อกี้ซ้อมค่ะเมื่อกี้ซ้อมคราวนี้เอาจริงแล้วค่ะเอาเริ่มจากท่านแรกเลยค่ะเจ้าสาวเต็มที่เลยค่ะ
ที่ซ้อมที่ซ้อม อ่าอ่า
รักษาระดับของมือไว้นะคะ
คนนี้คนนี้เป็นไงไหมฮะ ใช่หรือเปล่าเอ่ย เนื้อมันไม่ใช่ใช่ไหมฮะ เพลไปแน่นไปหรือว่าไง ไม่ใช่อ่าไม่ใช่ นะฮะ โอเคครับอ่ะต่อไปคนนี้ไม่ใช่นะครับเบิกตัวกลับ ไม่ทราบว่าโสดหรือเปล่าฮะ
อ่าหลังเวทีค่ะ
โอเคครับอ่า ลองจับลิ้นไหมครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะอ่ะมือมือใช่ไหมลองจับลองจับมือใช่หรือเปล่าเอ่ย
เจ้าสาวบอกโอ้ย
เป็นไงบ้างฮะ
แอบดีใจมีเกมแบบนี้ด้วย
ได้สัมผัสชายอื่นนอกจากสามีตัวเองนะ ไม่ขนตาขนตาล่วงขนตาล่วง ฮะ ใช่ไหมฮะ
ดำคล้ายๆกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าสาวไม่เอาบกไม่เอาไม่เอาหลับตาหยีไม่เอานะฮะโอเคฮะต่อไปต่อไป ครับ อันนี้คนสุดท้ายแล้วใช่ไหม
หมดแล้วใช่ไหมคะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วอ่ะ
มีอยู่สามท่านนี่แหละค่ะคืนนี้
ลองเราดูว่าใช่ไหมเจ้าสาวเราจะได้เจ้าบ่าวกลับบ้านไปหรือเปล่า ฮะไม่ใช่แถมคนนี้กลับบ้าน คือเป็นเนื้อแน่น โอเคฮะ ใช่หรือเปล่าเอ่ย ไม่ใช่นะฮะโอ้แสดงว่าจำได้ อ่าโอเค งั้นมาจับเจ้าบ่าวไม่ใช่สินะอ่าลองดูลองดูลองมาจับคนนี้ดูว่าใช่หรือเปล่า อ่าเดี๋ยวก่อน ให้จับเลยก่อนดีอ่ะ เขาบอกหนึ่งเข็มขัดใช่ไหมฮะอ่ะจับจับศีรษะก่อนรูปรูปศีรษะกันว่าใช่ไหม มีเขาไหมเอ่ย
นั่นน่ะสิ
อ่ะโอเคใช่ไหม
เธอเชื่อไหมความรักเหมือนทำให้เราหลับตา
อาจจะเป็นหัวปลอมนะฮะเดี๋ยวลองให้จับส่วนอื่นดูก่อนแต่เน้นเหนือเข็มขัดขึ้นมาอ่ะ
ปล่อยหัวใจช้าช้าล่องลอยข้ามคืนแห่งฝัน
เอามือขวามือขวา ใช่ไหมเอ่ย จำอะไรได้บ้าง
หมอกดูคล้อ
จำอะไรได้บ้าง
ยลอยผ่านใจดวงนี้ก็มีแต่เธอเท่านั้
ในแบบยี่ห้ออะไร
น ทุกๆคำรำพันเอ่ยผ่านใจ
จะพอละเอียดละเอียดเกินไป เริ่มยากเริ่มยาก แล้วก็มือขวาที่เมื่อกี้
ให้เธอรู
รู้ได้ไงว่าเป็นว่าเป็นเจ้าบ่าว
้ ให้เธอรู้
อ๋อคือเจ้าบ่าวชอบใส่นาฬิกาแล้วก็เลทอีกข้างหนึ่ง้นะฮะ
อยากให้เธอรู คือความรัก
ก็ ยินดีกับเจ้าสาวที่ได้เจ้าบ่าวกลับบ้านไปนะครับขอบคุณครับ
จะกอดเธอไปจนเช้า
เจอกันแล้วเหรอคะ
แสงดาวกระทบที่
ไม่ได้กอดให้แต่กอดกันเอง
ดิฉันไปแอบอู้อยู่ข้างหลังมา
ข้างฉันให้ไออุ่นกายเราผูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เกม
โอเคเจอกันแล้ว
กัน ฉันนั้นรักเธอเหลือเกิน
อะไรคะ ดิฉันว่ามันก็สวย
จะกอดเธออยู่อย่างนี้ข้ามคืนผ่านพ้นราตรีนี้จวบจนสิ้นแสงแห่งชีวิตก็ยังรักเธอเหลือเกิน